มีคนถามว่าตกนรกไปแล้วเนี่ยไปอยู่กี่ปี พระเจ้าบอกโหนับปีไม่ไหว บอกพอจะอุปมาได้ไหมบอกได้นะ พระองค์บอกว่าเกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี นึกถึงเกวียนที่บรรทุกเมล็ดข้าวเปลือกของชาวนาแล้วกัน ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด เป็นยังไงล่ะ ทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมดทั้งเล่มเกวียน นี้คือหนึ่งส่วนอัพพุทธนรก อัพพุทธนรกเป็นนรกที่ตื้นที่สุดใน10ชั้น ชั้นที่2อายุยืน20เท่าชั้นที่3 20เท่า20เท่าขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงปทุมนรกไม่ต้องนับปีกันเลยตกนรกแล้วอยู่กันยาวนับไม่ไหว แล้วสัตว์นรกตายแล้วไปไหนพระองค์บอกเกิดในนรกซ้ำเพราะความคิดกุศลมันแทบจะไม่มีเลย ดังนั้นคติของมันก็จะเกิดซ้ำซ้ำซ้ำอยู่อย่างนั้นใน3คติข้างล่าง นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพวกนี้ เกิดซ้ำมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพี ที่หลุดขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้นมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บ ตรัสกลับกันกับพวกมนุษย์และเทวดา พระสูตรเหล่านี้โยมต้องได้เคยอ่านนี่ไปอ่านหนังสือภพภูมินี่ไปอ่านซะ แล้วโยมจะ กลัวการท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ไม่งั้นบางคนบอกโอ้ผมก็ใช้ชีวิตสบายๆนะมีกินมีใช้มีเสื้อผ้ามีรถขับมีบ้านอยู่สังคมผมก็ดีลูกเต้าผมก็ดีไม่จะต้องไปเป็นอริยะอะไรเลย อ้าว ไม่เป็นก็ดีแล้วงั้นชาติหน้าก็ไปนรกต่อละกัน นะนี่คือความจริงที่เราเลี่ยงไม่ได้ <coughs> แล้วถ้าโยมไม่เป็นอริยะโยมจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อไหร่ พระเจ้า